ท่านผู้ชมผู้ฟังในจีท่านครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ ว่าจะโดนหลอกขายไหมนะครับ สายหลอก แอร์โฟร์ ถ้าว่าโดนหลอกขาย อุด จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ถ้าถอดมา มีตะกัวตะกันข้างข้างในปีกผีเสื้อเนี่ยคือโดนหลอกนะครับ แต่ถ้าว่าไม่โดนหลอกคือ อันนั้นได้นะครับ ซื้อได้ แต่ถ้าโดนหลอกขายทิ้งนะครับ ไม่ต้องไปอุดหนุนมันครับนะ มันบอกว่าปิด มอเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมมาดูให้ดู อันนี้รถแสนหนึ่งแสนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่ก็หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหกร้อย ห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ถ้าว่าตันไม่ต้องอุดหนุนมันนะครับ สายหลอก เอ โฟร์ มันหลอกเรานะครับ ไม่ได้ปิดมอเตอร์ เดี๋ยวผมพาถอดดู ข้างในเลย ไม่ได้อุดแสนกว่าโล ก็รับอุดนะครับคันละพันห้านะครับพันห้า เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ <laughs> ครับจะพาไปอุดกันนะครับ ก็ถอดก็ถอดทางนี้กันครับ อ่ะหมุนเลย เรียบร้อย โอเค แล้วก็มาขันตรงแท่นอินเตอร์นะครับ เบอร์สิบนะบล็อกเบอร์สิบ ตอนนี้ก็ถอดมอเตอร์นะครับ เป็นเบอร์สิบสองตรงนี้เลย นะครับ ดึงมาหาตัวเรา ครับ ดึงมานะปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรงโคนมอเตอร์นะครับ สองฝั่งหนึ่งสอง นะครับ ถอดออกนะ ก็ผลออกมานะครับ ก็อย่าไปซื้อมันนะครับ สายหลอก แอร์โฟร์ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนยี่ห้อไหนนะครับ จะไปซื้อมันมาใช้
โอ้ตายห่าแล้ว
เต็มเลยนะครับ
เขม่าเพียบเลยแปะ
เต็มเลยคันนี้แสนโล นะครับอย่าหาว่าโม้นี่เดี๋ยวจกมาให้ดู
โอ้
นี่ไง เป็นคราบเลยครับ
โอ้ตายห่าแล้ว
<laughs> ตายห่าแล้ว เรียบร้อย แต่ว่า มาเห็นทันนะครับ ก็อุดไปเลย สายหลอก เอ โฟร์ ไม่ได้เรื่องนะครับ บอกมันบอกว่าปิด
โอ้
ปิดมอเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ปิดนะ เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่า ดูดิ เปิดเหมือนเดิม เวลามันร้อนมันก็เปิด นะครับ ก็อย่าไปไว้ใจนะครับ สายหลอก เอ โฟร์
โดดดีสุดเนาะ
อุดดีสุดครับ อุดแบบหนึ่ง อุดแผ่นเลสกับผมก็ รวมติดตั้งก็พันห้านะครับ แต่ถ้าซื้อไปติดตั้งเองก็พันหนึ่ง เลสหนาๆเลยครับ นะพันหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมา
โอ
ก็ประมาณนี้ครับ
้
ดูความเป็นจริงนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสียซื้อผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่างบนหน้าผ้าเลยเนาะ แสนสาม